เรียบร้อยครับ นี่เป็น รหัส ศูนย์ห้าครับ ของเจ้าวังหินครับ เดี๋ยวลงมาเบิ่งครับ เสียงหน่อยครับ นกป่า นี่ครับ รหัสศูนย์หาเสียงหน่อยครับ เป็นรหัสศูนย์หาครับเสียงน้อยครับ แต่ว่าโตงามอยู่ครับ อืมก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ นี่เป็นรหัสศูนย์หาของวังหินครับ ของนกต่อจะวังหินครับ ศูนย์สี่อยู่ในนี่ครับศูนย์สี่เป็นลูกนกครับ เนี่ยครับ รหัสศูนย์สี่เป็นลูกนกพวกนี้ครับสอยข้อยังบ่ขึ้นเลยครับ อ่าโอเคครับ ถือว่าเป็นนกเสียงหน่อยเสียงน้อยเสียงกลางครับตัวนี้ อ่าถ้าชื่นชอบหรือว่า จังใดก็โทรเขามาหาผมได้เด้อครับว่าไล่สนับปีก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เนี่ยครับ สวัสดีครับ